เทิงโลกยามเช้าวันนี้นะครับเอเชียใครที่เป็นแฟนของ
ค่ะ
Girl Generation
ค่ะ
นะมีมาให้ติดตามกันด้วยนะครับ เริ่มต้นด้วยข่าวของสามสาววง Girls Generation นะครับ ซึ่งสามสาวที่ว่าก็คือ Taeyeon Tiffany แล้วก็ Seohyun กับอัลบั้ม sub-unit แรกที่ชื่อว่า Twinkle เปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนนะฮะเพียงสัปดาห์แรกเนี่ยก็มีผู้เข้าไปชม คลิกแล้วก็คลิปมิวสิกวิดีโอ Twinkle ใน YouTube มากกว่า 10 ล้านครั้ง ล่าสุดนี้ทะลุ 13 ล้านครั้งเข้าไปแล้วนะครับ มียอดดาวน์โหลดใน iTunes มากกว่า 600,000 ครั้ง จนติดอันดับ 4 ของชาร์ตภายในสัปดาห์แรก กลายเป็นศิลปินกลุ่มเกาหลีกลุ่มแรกครับ ที่ติดท็อป 5 ของ iTunes Chart นอกจากนี้ก็ยังครองอันดับ 1 Billboard World Album อันดับ 2 Billboard Heat Seekers Album แล้วก็อันดับ 126 Billboard Top 200 สร้างสถิติศิลปินเกาหลีที่ครองอันดับสูงสุดของ Billboard ภายในเวลาแค่ 40 ชั่วโมงเท่านั้น ก็ยังคว้าอันดับ 1 ของชาร์ตเพลงเกาหลีและก็ญี่ปุ่น รวมไปถึงรายการเพลงต่างๆของเกาหลีด้วยนะครับ ทางต้นสังกัดอย่าง SM Entertainment ก็ออกมาเปรยๆว่าในอนาคตอัลบั้ม Sub Unit ก็อาจจะเป็นสมาชิกคนอื่นๆในวง อันนี้ขึ้นอยู่กับคอนเซปต์แล้วก็ดนตรีที่จะออกมาในแต่ละอัลบั้มด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่เหลืออีก 6 คนของ Girls' Generation ตอนนี้ก็มีงานเดี่ยวให้เห็นอย่างเช่น Yoona ยูริที่กำลังมีผลงานละครเรื่อง Love Rain แล้วก็ Fashion King ส่วนซันนี่แล้วก็ฮโยยอนก็ร่วมรายการ Reality Invisible Youth ซีซั่นที่ 2 ครับ นอกจากนี้วง Girl Generation มีกำหนดที่จะขึ้นแสดงในคอนเสิร์ต SMTOWN Live World Tour ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 นะฮะ ร่วมกับศิลปินในค่าย เริ่มที่นครลอสแอนเจลิสของสหรัฐ วันที่ 20 พฤษภาคม ต่อด้วยกรุงโตเกียวญี่ปุ่นวันที่ 4-5 สิงหาคม แล้วก็กรุงโซลเกาหลีใต้วันที่ 18 สิงหาคม แล้วก็จะไปที่กรุงปักกิ่งของจีน รวมถึงเมืองใหญ่ ๆ อื่น ๆ ในเอเชียด้วยครับ
ค่ะตอนนี้เคป๊อปเขาครองโลกไปเรียบร้อยแล้ว
มาแรงมาก